อยากโชคร้ายค่ะ แต่ดูว่าจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะสำหรับ3พี่น้องตระกูลโบเดแลร์ค่ะ ที่เผชิญกับเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีนักหลังจากเสียพ่อแม่ไปในเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ ติดตามเรื่องราวการผจญภัยที่สร้างจากวรรณกรรมสำหรับเด็กที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ในอยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้ายทางไทยเธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
No one knows the precise cause of the Baudelaire fire.
ลางร้ายเริ่ม ปรากฏเมื่อต้องสูญเสียพ่อแม่ไป อย่าง กระทันหันหลังไฟไหม้บ้านทำให้สามพี่น้องตระกูลโบเดแลร์ทั้งไวโอเลต
My colleagues and I are investigating.
คลาสและซันนี่ต้องไปอยู่ในความดูแลของเคานต์โอลาฟญาติห่างๆที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองสมบัติของตระกูลโบเดแลร์จนสามพี่น้องต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเพื่อปกป้องครอบครัวที่เหลืออยู่
Incredibly deadly viper couldn't have possibly harmed her.
ภาพยนตร์ เรื่อง Lemony Snicket's A Series of Unfortunate Events อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้าย สร้างจากวรรณกรรมเยาวชนชื่อดังของแดเนียล แฮนเลอร์ ที่ไม่เพียงสนุกสนานด้วยเรื่องราวการผจญภัยเพื่อหลีกหนีความโชคร้ายของพี่น้องตระกูลโบเดแลร์หากยังสร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยเทคนิคพิเศษ ที่สร้างสรรค์โลกจินตนาการได้อย่างสมจริงรวมถึงเทคนิคการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ที่แปลงโฉมนักแสดงมากความสามารถอย่างจิมแคร์รีให้ถ่ายทอดบทบาทเคานต์โอลาฟได้อย่างสนุกสนานและน่าสะพรึงกลัว จนคว้ารางวัลออสการ์สาขาแต่งหน้ายอดเยี่ยมไปในปี 2547
คือจริงๆหนังมันไปสุดทางของมันนะฮะเรื่องนี้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น art direction ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ แล้วก็ acting ของนักแสดงครับมันไปสุดทางจริงๆแล้วก็เขาทำได้ถึงต้องยอมรับนะครับในแง่ production แล้วก็ชอบจิมแคร์รีครับเล่นได้แบบ balance ความบ้าบอกับความน่ากลัวนิดๆได้อย่างดีนะฮะซึ่งอันนี้น่าสนใจ
Spyglass, the knowledge of another terrible fire, and two words on a slip of paper.
Aunt Josephine? Does it strike you as odd that no one
ร่วมผจญภัยพร้อมเอาใจช่วยพี่น้องตระกูลโบเดแลร์ให้รอดพ้นจากโชคชะตาอันเลวร้าย ใน Lemony Snicket's A Series of Unfortunate Events อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้ายทางไทยเธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ทางไทย PBS